เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเมนูแกงเห็ดใส่ผักหวานนะครับ ส่วนผสมของเรามีอะไรกันบ้าง แล้วก็มาติดตามชมนะครับ นี่ครับ กระเทียม หอม หัวแดงนี่ครับ ตะไคร้ พริกครับ ชูรส น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ ไข่มดแดงครับ แต่ว่าไข่ของเรานึ่งทิ้งไว้นะครับ ไว้กินนานๆครับ มันหายากครับ แล้วก็ผักหวานครับ แล้วก็เห็ดครับ ฟักทองครับ แล้วก็บวบ ใบแมงลักครับ ใบมันนะครับ ผมไม่มีใบย่านาง ผมเลยจะเอาใบมันแทนนะครับ เราก็จะมาคั้นน้ำใบมันก่อนครับ เราไม่มีใบย่านางนะครับ เราก็เลยจะเอาใบมันแทนนะครับ ก็ใส่น้ำเข้าไปครับ เราจะมาคั้นเอาน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำครับ ก็พักไว้ก่อนครับ ตะไคร้ใส่เข้าไปครับ ตามด้วยพริกครับ กระเทียม หอม หัวแดงนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เอาละครับ มันต้องให้มันละเอียดมา ทาร้อนแล้วก็นำใบมันใส่เข้าไปครับ เอาละครับ เริ่มเดือดแล้วครับ ใส่พริก หอม กระเทียมเข้าไป ใส่ฟักทองเข้าไปก่อนครับ ตามด้วยเห็ดครับ แล้วก็บวบตาม เราปรุงเลยครับ น้ำปลาร้าใส่เข้าไปเลยครับ 2 ทัพพีครับ ชูรส 1 ช้อนครับ น้ำปลา 1 ทัพพีครับ หอมครับ ตามด้วยผักหวานครับ ใส่ผักหวานเข้าไปครับ ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดง ไข่มดแดงของเราไม่ใช่ไข่มดแดงสดนะครับ ไข่มดแดงนึ่งเก็บไว้ครับ มันก็เลยเป็นสีนี้นะครับ ตามด้วยใบนางรักครับ แล้วก็ปิดไฟเลยครับ แกงเห็ดใส่ผักหวาน น้ำใบมันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อๆ ไปนะครับ สำหรับเมนูแกงเห็ดผักหวาน น้ำใบมัน ไข่มดแดงก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ